รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จ้าดาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะโซอี้ได้เห็นขบวนรถสีชมพูนะคะขับผ่าเมืองกรุงเทพเป็นขบวนที่ยาวแล้วก็ใหญ่มากเลยแต่วันนี้จอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะตอนนั้นที่โซอี้เห็นเนี่ยทำให้โซอี้อยากรู้ว่าเอ๊ะคนกลุ่มเนี่ยเขาคือใครทำธุรกิจอะไรก็เลยไปสืบเสาะหาข้อมูลมาแล้ววันนี้ก็นัดสัมภาษณ์กับเจ้าของเขาชื่อธุรกิจว่า The Icon Group แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันค่ะ ฮัลโหล
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพอ
สวัสดีครับ
รอนานไหมคะ
แป๊บเดียวฮะเพิ่งจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยครับ
เห็นแล้วเมื่อกี้คันสีชมพูจอดอยู่ด้านหน้าเด่นมากเลยใครๆก็รู้จักชื่อเสียงของคุณพอถามนิดนึง
<laughs> ครับ
เรียนจบอะไรมาแล้วก็เป็นมาอะไรยังไงถึงมาทำธุรกิจนี้ได้
ครับ ครับ ผมเองเนี่ยเรียนไม่จบนะฮะจบแค่ม.6
ฮะ
เท่านั้นเองแล้วก็ทำงานประจำมา10ปีเต็มเริ่มมารู้สึกว่าเฮ้ยงานประจำมันไม่ใช่คำตอบของชีวิตอะผมก็เลยเอาเวลาว่างวันหยุดวันหนึ่งเนี่ยฮะไปเรียนเขียนเว็บไซต์แล้วก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการธุรกิจออนไลน์เนี่ยเมื่อ9ปีที่แล้วครับทำมารวมทั้งหมดเนี่ย19ปีละ
19 ปี
10ปีงานประจำ9ปีธุรกิจออนไลน์ครับ
แล้วก็เข้าสู่ธุรกิจออนไลน์เริ่มจากอะไรตอนนั้น
ครับ เอากระเบื้องอะฮะมาขายผ่านเว็บไซต์
กระเบื้องโอ้ยดิฉันคาดไม่ถึงเลยกระเบื้องจะขายผ่านเว็บไซต์ได้จริงเหรอ
ใช่ จริงๆ
กระเบื้องปูพื้น
ปูพื้นปูผนังมุงหลังคามีหมดเลยเคยเห็นไอ้กระเบื้องหลังคาวัดสีส้มๆไหมฮะ
เคยเห็นสิคะ
เออเงาๆนั่นแหละผมขายอยู่แต่ขายผ่านเว็บไซต์นะ
ลูกค้าเป็นใครอะทั้งนั้น
พระครับ
พระเจ้าคุณพระ แล้วก็ทำมาตลอด9 ปีเต็ม
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
เป็นไงมาไงถึงมาเริ่ม The Icon Group ที่เราทำอยู่ตอนนี้
อ๋อ พอขายของออนไลน์มานานๆเนี่ยมันเริ่มจับทางได้อะมันเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วสินค้าอะไรที่มันสามารถทำเงินได้จริงๆแบบต่อเนื่องยาวนานบนโลกออนไลน์ครับก็เลยแตกลายเพิ่มไม่ได้แค่ขายกระเบื้องอย่างเดียวก็เลยมาทำเรื่องความสวยความงามแล้วก็สุขภาพครับก็เลยคลอด
ค่ะ
The Icon Group คลอดแบรนด์บูมออกมาครับ
โอ้ยสุดยอดมากเห็นไหมคะธุรกิจที่เขาศึกษามาแล้วใช้ประสบการณ์เนี่ยถึง9 ปีเต็มจากการทำบนโลกออนไลน์ก็รู้เลยว่าสุขภาพและความงามมาแน่นอน
ครับ โอ้โหอันดับหนึ่งเลยครับ
แล้วตอนเริ่มต้นณ day one เลยอยากจะรู้ว่าเราเริ่มยังไง
ครับ ต้องบอกว่าศึกษาเยอะมากตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายร่วมทำงานนะครับกับบริษัทที่อเมริกาด้วยก็เลยได้ประสบการณ์ในระดับที่เป็น global เราก็โชคดีมากฮะก็เลยนำประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็มาสร้างธุรกิจขึ้นมาไหนๆจะทำแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องศึกษาให้มันเยอะแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยให้มันโดดเด่นแตกต่างไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครมีก็เป็นโมเดลธุรกิจออนไลน์ในรูปแบบใหม่เลยครับ
ค่ะ โอ้ยดิฉันชอบคำนี้โดดเด่นแตกต่างไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีตอนนั้นเราเป็นตัวแทนมาก่อนเป็นมากี่ปีคะ
ใช่ครับ ครับ เป็นมา7ปีเต็ม
เดี๋ยว7 ปีเนี่ยทำซ้อนกับไอ้9
ครับ
ปีที่ขายกระเบื้องด้วยไหม
ถูกต้องฮะก็
โอ้ทำควบคู่กันมาสินค้าวันนี้มีกี่ตัวคะ
ใช่ครับ ตอนนี้3ตัวแล้วนะครับก็จะมีบูมคอลลาเจนบูมคอฟฟี่แล้วก็มีรูมไฟเบอรี่ฮะที่เป็นดีท็อกซ์เพิ่งคลอดออกมา
มีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่โซอี้ฟังรู้ป่ะคุณพอเราก็มองว่าธุรกิจตัวแทนจำหน่ายมันเยอะมากมีหลายแบรนด์มากแล้วจะรอดไม่รอดเนี่ยแต่ของเราเนี่ยโซอี้เห็นแล้วงานเปิดตัวดูอลังการมากจุดเด่นและความแตกต่างของ
ครับ ครับ
The Icon Group หรือแบรนด์บูมคืออะไรคะ
ครับก็ต้องบอกว่าผู้จัดจำหน่ายของแบรนด์เราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะบริษัทเราเนี่ยผลิตไว้รอทั้งหมดแล้วคือโดยทั่วๆไปอ่ะพี่โซอี้มันจะเป็นการ
อืม
pre-order คือเก็บเงินตัวแทนจำหน่ายมาก่อนแล้วเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาค่อยเอาเงินตรงนั้นไปผลิตสินค้านะครับ
อ๋อนี่เห็นบ่อยมาก
อันนี้ปัญหามันก็คือว่าเวลาที่ผู้จัดจำหน่ายเขาอยากจะได้กำไรเยอะๆครับเขาก็เลยต้องเอาเงินไปทุ่มสต็อกเยอะๆพอทุ่มสต็อกเยอะๆเนี่ยแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นบางทีสต็อกบวมขายไม่ออกแล้วก็เลยจากที่จะได้กำไรกลายเป็นได้หนี้ได้สินมาแทนซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ของเหลือเต็มบ้านเลยแจกญาติพี่น้องอีก
ผมก็มองเห็นปัญหาตรงนี้ครับก็เลยคิดว่าเราตัดความเสี่ยงตรงนี้ของตัวแทนไปเลยดีกว่าไม่ต้องให้เขามาแบกสต็อกแต่บริษัทของเราเนี่ยบริหารจัดการเรื่องสต็อกเองให้ทั้งหมดเลยแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เขาเจอกันบ่อยๆเวลาขายของดีเนี่ยก็นั่งแพ็คของกันทั้งวันเลย
อ๋อใช่ก็แม่ค้าออนไลน์ไงคะแพ็คของแล้วก็ไปไปรษณีย์
ใช่ แต่ปัญหามันคืออย่างนี้ฮะไอ้พวกนี้มันเป็นเนื้องานราคาถูกหมายความว่าถ้าเขาแพ็คของเก่งกว่านี้นะฮะอีกสัก100 เท่าเนี่ยเขาก็จะไม่รวยอยู่ดีเพราะ
เป็นงานใช้แรงนะ
ใช่เพราะว่างานพวกนี้ครับมันกินเวลาไปทั้งวันเลยลองนึกภาพจริงๆนะฮะเวลาเขาแพ็คของเนี่ยเขาก็ต้องจ่าหน้าซองให้เสร็จทุกซองทุกกล่องแล้วก็ต้องหิ้วของเนี่ยไปเคอรี่บ้างไปไปรษณีย์บ้างไปยืนต่อคิวกันยาวเลยเสียเวลากันหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
ใครบอกแม่ค้าออนไลน์งานเบาดิฉันผ่านมาก่อนค่ะงานหนักมากนะคะ
<laughs> เชื่อไหมถ้าเราปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะไม่มีทางรวยได้เลยเพราะว่าเราเอาเนื้องานราคาถูกไปให้เขาทำเพราะฉะนั้นในบริษัท
ค่ะ
The Icon Group ของเรานะฮะเราก็เลยมีทีมที่จัดการ support เรื่องนี้ทั้งหมดเรามีระบบ Fulfillment Dropship นะฮะมีโกดังสินค้าของเราที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยในการแพ็คของแล้วก็จ่าหน้าซองแล้วก็ส่งของให้สรุปแม่ค้าออนไลน์แบรนด์เราเนี่ยก็แค่คลิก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 แบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็รับเงิน
โอ้โห
ง่ายๆแค่นี้
ง่ายขนาดนั้นเขามีหน้าที่แค่ขาย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
มีหน้าที่แค่หาลูกค้าเป็นงานที่ดู professional มากๆฟังดูเป็นระบบที่เรียกว่าครบวงจรนอกเหนือจากนี้โซอี้เคยได้ยินว่าเรามีเกี่ยวกับการ
เป็นเนื้องานราคาแพง ครับจอนเลย ครับ
training ต่างๆด้วย
โอ้เรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะว่าธุรกิจตัวแทนเนี่ยหัวใจหลักจริงมันคือการพัฒนาคนให้เขาเปลี่ยนจากการเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพให้ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคล้ายๆโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับที่จะสอนเขาแบบ
ค่ะ ค่ะ
step by step เริ่มตั้งแต่คนที่ไม่เป็นเลยก็ได้นะเข้ามาเนี่ยเราก็จับมือทำเลยเราก็สอนทั้ง Facebook Marketing Instagram Marketing Line Marketing ทั้งหมดอะเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพอะเขาจำเป็นต้องรู้ครับ
นานๆทีมีไฮไลท์นะให้โซอี้ไปสอนบ้างก็นะ <laughs>
ครับ ใช่ใช่ว่าตอนนั้นคนประทับใจมากที่พี่โซอี้ไปสอนนะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆถามเพิ่มเติมอย่างเนี้ยกลุ่มตัวแทนจำหน่ายเนี่ยของเราเป็นใครบ้าง
ครับ <laughs> ครับ ครับ โอ้โหต้องบอกว่า
ต้องคัดกรองไหม
คือหลายๆคนนะมักจะคิดว่าอาชีพตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันน่าจะเป็น อาชีพที่เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเป็นผู้หญิงหรือเปล่าแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอะไรทำแล้วก็เป็น second job อะไรเงี้ยซึ่งบอกว่าไม่ใช่เลยนะสำหรับตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์พอลเนี่ยนะฮะที่เห็นเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาที่ดีเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมที่ดีอยู่แล้วบางคนเป็นหมอบางคนเป็นเภสัชกรบางคนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วยซ้ำรวยแล้วด้วยซ้ำก็ยังมาทำเลย
อ๋อ โซอี้ฟังแล้วยังอยากทำเลย เพราะว่ามันดูเป็นงานที่แบบไม่ยากไม่ซับซ้อนทำแล้วมีเกียรติด้วย
ครับ ครับ ใช่ ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างอิสระมากครับ
คราวนี้แบรนด์บูมเนี่ยเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวมาไม่นาน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าคนรู้จักเยอะมากโซอี้ถามนิดนึงมีกลยุทธ์การตลาดอะไรบ้างคะ
ครับ <laughs>
อยากจะเจาะลึกขยี้แล้ว
กลยุทธ์การตลาดเนี่ยเราเองก็ทำในทุกช่องทางนะฮะถ้าในแง่ที่เราให้ความสำคัญสูงสุดเนี่ยก็คือในแง่ของการพัฒนาคนพัฒนาตัวแทนจำหน่ายนั่นแหละให้เขากลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
training เนี่ยแน่นปึกเลยสำหรับที่นี่แต่ถ้าสมมุติในเรื่องของสื่อการตลาดต่างๆที่บริษัททำเพื่อ support ตัวแทนเนี่ยนะครับเราก็ทำหมดทั้งป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่รถเมล์ที่วิ่งหลายๆสายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวก influencer marketing นะครับแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยเรียกว่าปูครบเลยทุกสื่อครับ
โหเรียกว่าการตลาดนะคะบริษัทก็ทำให้กลยุทธ์การตลาดก็มาแล้วอยากจะรู้เลยนี่เราเปิดมากี่เดือนแล้วคะ
ครับ 6 เดือนฮะ
6 เดือนแค่ 6 เดือน
ใช่ครับ แค่6 เดือนครับ
ทำไมชื่อเสียงดังขนาดนี้มีตัวแทนแล้วกี่คนคะ
<laughs> ครับ หมื่นกว่าคนแล้วครับ
โอ้โห หลักหมื่นมันไม่ใช่หากันได้ง่ายๆนะ
ใช่ครับ พอทำแล้วมีความสำเร็จที่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาเห็นเป็นโอกาสเขาก็เข้ามาร่วมจอยโปรเจกต์กับเราเยอะขึ้น
คราวนี้ตัวแทนหลักหมื่นเนี่ยในมุมของโซอี้นะโซอี้ขอถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านเราอยากจะประสบความสำเร็จคุณพอลแนะนำยังไงคะ
ครับ จริงๆก็บอกว่าธุรกิจนี้มันยุติธรรมมากนะฮะเพราะว่าใครเข้ามาเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากเข้ามาเรียนรู้เท่าๆกันหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่โซอี้เชื่อไหมมันจะมีใครบางคนที่เรียนรู้อย่างจริงจังอ่ะแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังอ่ะแล้วเขาก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าในมุมพอนะทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้วแต่แน่นอนนะมันก็จะมีคนที่เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้ลงมือทำบางอย่างที่ควรทำ
ค่ะ น่าสนใจมากๆอยากจะรู้ยอดขายแล้วค่ะตั้งแต่เปิดแบรนด์มาเนี่ย6
<laughs>
เดือนเนี่ยยอดขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ ตอนนี้ก็ร่วมๆ300 ล้านแล้วครับ
โอ้โห
ครับ
รวม300 ล้านโอ้ดิฉันปวดหัวเลยค่ะอยากจะเข้าไปอยู่ในทีมด้วยเลยทันทีนะคะท่านผู้ชม
ครับ
The Icon Group ทำได้ขนาดนี้ Key Success ของบริษัทเราเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ ส่วนตัวนะครับมันเป็นความเชื่อตั้งแต่ความเชื่อของน่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะฮะแล้วก็เลยถ่ายทอดความเชื่อแบบนี้นะฮะไปให้กับทุกๆคนในบริษัทนะครับเราก็เชื่อว่า the more you give the more you get back ก็แปลว่ายิ่งให้เนี่ยยิ่งได้รับอยู่แล้วเราเองเตรียมทุกอย่างเอาไว้บริการเอาไว้ให้กับตัวแทนให้เขาได้ทำงานง่ายๆให้เขาได้สามารถจะประสบความสำเร็จง่ายๆจากเครื่องมือที่เราเตรียมเอาไว้ให้อย่างดีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่แปลกที่เวลาเราให้ไปก่อนเนี่ยถึงวันหนึ่งที่เขาสามารถสร้างความสำเร็จได้เนี่ยความสำเร็จเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาเรียกว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันน่าจะเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบนความสำเร็จของการให้ไปก่อนนะครับ
สุดยอดมากค่ะ และนี่คือ Key Success ของ The Success ของเราในวันนี้นะคะ The more you give the more you get back ให้ก่อนนะคะ รับรองว่าคุณจะได้รับกลับมาเหนือความคาดหมายอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณคุณพอลมากเลยวันนี้มาแบ่งปันหลาย
ครับ
ๆ เรื่องนะคะ ให้เราได้เรียนรู้ว่าการสร้างธุรกิจยังไง
ครับ
ให้ success เหมือนอย่างที่คุณพอลทำค่ะ และนี่คือ The Icon Group นะคะที่เรียกว่าเติบโตนะคะใช้ระยะเวลาอันสั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จสูงมาก และถ้าเกิดคุณชอบ The Success ของเราในวันนี้นะคะ ฝากติดตามรายการของเรานะคะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงครึ่งทางช่อง 5 ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพอลมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ